คุณผู้ชมค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องสำหรับแฟนๆที่ติดตามบันเทิงไทยรัฐหรือว่าติดตามข่าวอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดของพี่โรเบิร์ต สายควันต้องบอกว่าวันนี้ค่ะมีข่าวดีนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งปอดแล้วคุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะพี่น้องนักแสดงตลกคนสนิทนำโดยพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยค่ะพาภรรยากับลูกของพี่โรเบิร์ตมาร่วมแถลงข่าวด้วยเลยนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าครอบครัวยินดีที่จะให้เพื่อนนักแสดงตลกช่วยกันดูแลพี่โรเบิร์ตรวมไปถึงยังได้แจ้งข่าวดีว่าผลการตรวจร่างกายจากคุณหมอโรงพยาบาลเสรีรักษ์ระบุว่าผลตรวจชิ้นเนื้อและเจาะน้ำในปอดไปตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วนะคะตามนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้พี่เบิร์ตเนี่ยยังป่วยแล้วก็รักษาตัวด้วยโรควัณโรคอยู่เนื่องจากว่าร่างกายยังอ่อนแอและติดเชื้อได้ง่ายก็ต้องยังรักษาตัวอยู่ในห้อง
ค่ะ อืม
ไอ ซี ยู นะคะตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็คือปลายเดือนก่อนนั่นเอง
ค่ะ
แต่ตอนนี้อาการของพี่โรเบิร์ตก็คือยังรู้สึกตัวดีอยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่ายังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง
อืม
ไอ ซี ยู และค่ารักษาตอนนี้ก็พุ่งไปถึงล้านกว่าบาทแล้วด้วยอะค่ะ
ค่ะ โอ้
ในการตรวจ ตัดชิ้นเนื้อตรวจน้ำที่ที่เจาะออกไปอะค่ะ ในการตรวจนี่ตรวจครั้งที่สามครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามคือไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว ค่ะตอนนี้ไม่พบแล้วแต่ แต่จะพบเป็นเชื้อวัณโรค วัณโรคปอด ซึ่งตอนนี้ก็คือ อยู่ในช่วงที่เขากำลังให้ยา
ก่อนหน้านี้เรามีวิธีการรักษาทางอื่นจาก พี่ชูพี่ชายคนหนึ่งนะครับที่ ในการรักษาแนวทางสมุนไพร นะครับเราก็เชื่อว่าบวกกับปาฏิหาริย์หรือหลายๆอย่างที่เราทุกคนช่วยกัน
นี่แหละค่ะนี่ก็คือที่พี่บอลกับญาติญาติออกมาชี้แจงนะแต่มันมีอีกหนึ่งกรณีคือพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยถือโอกาสแจงดราม่าเรื่องที่มีญาติญาติของพี่โรเบิร์ตบางคนนะ
ค่ะ อืม
ไม่พอใจที่ถูกสั่งว่าไม่ให้เข้าไปเยี่ยมพี่โรเบิร์ตถูกสั่งห้ามเยี่ยมพี่บอลก็เลยออกมาบอกว่ายืนยันว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองไม่เคยกีดกันเลยนะไม่เคยบอกว่าห้ามญาติเยี่ยมหรืออะไรต่างๆแต่เพราะว่าอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตน่าเป็นห่วงค่ะก็คือพี่โรเบิร์ตเนี่ยร่างกายอ่อนแอมากเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายอีกทั้งแพทย์เองเป็นคนสั่งงดเยี่ยมห้ามเยี่ยมพวกเพื่อนๆศิลปินไม่ได้กีดกันหรือไม่ได้ห้ามคนอื่นมาเยี่ยมโดยพละการแน่นอนเพราะมันทำไม่ได้และก็ฝากถึงญาติบางส่วนที่มาถามถึงเรื่องของสมบัติของพี่โรเบิร์ต
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ว่ามีอะไรบ้างขอร้องพี่บอลบอกขอร้องอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยเรื่องสมบงสมบัติอะช่วยสนใจไอ้เรื่องอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตก่อนอย่ามาบั่นทอนความรู้สึกของครอบครัวพี่โรเบิร์ตตอนนี้เลย
ค่ะ
คือพี่บอลพูดประมาณว่าจริงๆอะถ้าเกิดญาติๆมาถามหานะว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ยก็
อืม
เป็นศิลปินตลกมีชื่อสงชื่อเสียงทำงานมาเนี่ยสมบงสมบัติเงินทองอยู่ไหนอะไรยังไงก็ต้องยอมรับว่าพี่โรเบิร์ตอะทำงานมาแล้วก็เนี่ยมารักษาตัวและค่ารักษา
อืม ค่ะ
ล้านกว่าบาทแล้วนะคะพี่บอลก็เลยบอกว่าหรือญาติจะสนใจช่วยก็ได้
นี่ รู้จำนวนเงินแล้วนี่นะ
เออค่ะแบบนั้นก็ว่ากันไป
เออค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่โรเบิร์ตแล้วก็ทั้งครอบครัวด้วยนะคะ
อืม ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
อืมนะคะ
ค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ